ลดได้ด้วย 7R ปัญหาขยะเกิดขึ้นคู่กับการดำรงอยู่ของคนในสังคม การจัดการปัญหาขยะที่ดีที่สุดก็คือการจัดการกับวิถีชีวิตของผู้คนด้วยหลักการลดขยะ 7 ประการ Refuse ปฏิเสธการใช้บรรจุภัณฑ์ที่สร้างปัญหาให้สิ่งแวดล้อม Refill เลือกใช้สินค้าที่เติมในบรรจุภัณฑ์เก่าได้ Return เลือกบรรจุภัณฑ์ที่สามารถคืนผู้ผลิตเมื่อใช้หมด Repair ซ่อมแซมข้าวของให้กลับมาใช้ใหม่ได้ Reuse การนำบรรจุภัณฑ์เก่ากลับมาใช้ใหม่ Recycle แยกทิ้งขยะที่สามารถนำมาแปรรูปกลับมาใช้ใหม่ได้ Reduce ลดการใช้ที่ไม่จำเป็น 7R หลักการง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนคุณและเปลี่ยนกรุงเทพให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว สำนักสิ่งแวดล้อม กรุงเทพมหานคร